บ่ทันได้แล้ว ย้านโควิด ย้านโควิด ก็บ่ค่อยมาปานใด โอเคสั่ง
เกี่ยวอีหยัง
พระมหาจักรพรรดิ
เห็นบ่อีของตังต้อง
อยากถามหยังถามเพิ่นเลย
ถามตามยังเป็นมายังไง ตอนนี้แม่ชีทำอะไรอยู่แม่ชีลึกลับ
อันนี้แม่นหยังก่อนแม่นี่นะ
ใส่
เนี่ย ไอ้ที่กำลังเฮากำลังเบิ่งกันอยู่นี่คืออีหยังก่อน
เป็นลูกแก้วสารพัดนึกเนาะไอ้เครื่องประดับของพระมหาจักรพรรดิตอนนี้ผู้ขาสิสร้างพระมหาจักรพรรดิจะในวันที่9และ10พฤศจิกายน
ครับ พฤศจิกายน
แม่นค่ะ
ครับผม
บ่ท่านได้ถึงเด้ได้อีกเกือบประมาณเดือน2เดือนเนาะพอถึง2เดือน
โอ้จ้อๆนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
พฤศจิกาก็อีก2 เดือนเนาะเดือนที่2ก็แม่น
องค์นี้ตั้งไว้100,000แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมเนาะ
ครับ
แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมจะร่วมบุญร่วมกุศลกับแม่ชีในแต่ละครั้งที่มาหากันมี
อันนี้มีท่านมีศรัทธาไปล่ะแม่มีท่านมีศรัทธามา
ไอ้ศรัทธาตรงนี้ยังพอได้มีเด้อค่ะไอ้ศรัทธาของไอ้เครื่องประดับเครื่องราชเพิ่นนี่ลูกแก้วสารพัดนึกนี่ยังพอได้มีค่ะ
โอ้
จ้ะยังขาดปัจจัยยังขาดไอ้เจ้าภาพอยู่อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมเนาะ
ครับผม
จะสร้างร่วมกัน
ครับ
เป็นสายบุญสายกุศลร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อยคนละบาท2 บาทก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ศรัทธาญาติโยม
ครับ
แล้วแต่
บัดนี้ในส่วนนี่คันสมมุติว่าผู้ใดเพิ่นมีของเหล่านี้นี่เพิ่นอยากส่งมาให้แม่อยู่พี่จังซี้ก็ได้บ่หรือจังได
ส่งเป็นลูกแก้วมาก็ได้ค่ะ หรือบ่สะดวกสิเป็นส่งปัจจัยมาให้ก็ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้นี่เฮาก็สิได้สะสมไปเรื่อยๆเพราะต้องใช้หลาย
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ว่าตั้งไว้องค์นี้ก็ตั้งไว้100,000เนาะค่ะเนาะ
ครับ เฉพาะเครื่องประดับบ่
เครื่องประดับนี่ก็50,000ตัวองค์เพิ่นก็50,000
โอ้
เครื่องราชเพิ่นเนี่ยค่ะ มันก็หลายอย่างอยู่
ครับ
ครับผม
จ้ะเพราะว่ามันก็มีองค์น้อยไทยสององค์
ครับ
ก็สิเฮ็ดในภายในวันที่ 10วันที่9วันที่10พฤศจิกายนมีผู้ความตั้งใจของผู้ขาเนาะ
ครับ
เพราะว่าพระ ที่ว่าเพิ่นได้ที่เป็นเจ้าภาพเพิ่นก็มาเบิ่งสถานที่แล้ว
โอ้ผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพองค์ พระมหาจักรพรรดิเนี่ย
พระมหาจักรพรรดิค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็เรียกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมถ้ามีอยากร่วมบุญร่วมกุศลนำกันก็ร่วมนำกันได้อะค่ะ
ครับผม
อันนี้ สิ่งที่ได้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับเนาะ
ครับ
มีขี้ก็ไป
ครับผม
มือสองสองมือขึ้นหลังก็ไปเอาแม่ตะเคียนเพิ่นคืน
ครับผม
ครับ
เพิ่นก็มานิมิตโตๆกัน
อืม
จ้ะเพิ่นก็อยากให้สร้างหม่องใดมีขี้ก็สร้าง เพิ่นบอกว่าก่อนสิได้พระมหาจักรพรรดิเพิ่นบอกว่าให้มีขี้สร้างพระประธานให้แน่มีขี้บ่ฮู้ว่ามีขี้สิสร้างหม่องใด
ครับ
ครับผมอืม
ในความฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมากับเพิ่นก็บอก529 925เนาะ
ครับ
ครับผมโอ
แต่ว่ามันก็แต่ว่ามันขึ้นมันอันนี้แต้มหนึงเพราะว่าคนที่สั่งไว้เพิ่นบ่ขึ้นขันดอกไม้ให้แม่ชี
้ ครับจัง
ครับ
เพิ่นว่าต้องอัดไปแลก450 บาทเพิ่นบ่เฮ็ดตามที่แม่ชีสั่ง
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกทางอื่นอีก35 คือนี่คืองวดที่
ครับผม
อืม
ผ่านมา
โอ้ครับผม
ครับ
ก็ได้ในส่วนนี้มาบาดนี้ก็เลยได้ที่ว่าสายบุญที่มาสร้างพระมหาจักรพรรดิมันเป็นต่อเนื่องเด้ค่ะหลวงพ่อ
ครับ ครับ
บุญนี่มันต่อเนื่องเพราะเพิ่นว่าอยากสร้างมันก็มีศรัทธามาทางอื่น จังซี่นะคะพี่ขี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสิมาทางใด วันนี้ก็เลยว่ามื้อวันที่ เท่าใดเนาะ เมื่อวานที่เท่าใดเนาะ
วันที่ 25
เมื่อวานนี้วันที่25ครับ
โอ้ผู้ขาที่เอาไปขึ้นนั่นวันที่23 ที่เอาแม่ตะเคียนขึ้นนะคะ
ครับ โอ
โอ้ครับผ้มวันที่ 23
เอาแม่ตะเคียนนี่ขึ้น
ตกลงว่าเอาคืนเรียบร้อยแล้วเนาะแม่
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นเมื่อวันที่23เจ้าแม่ตะเคียน
ก่อนสิมาฝัน
ไอ้คือไอ้นี่คือเพิ่นอยากสร้างพระประธานนะแม่นบ่
ครับ
ก็ได้มหาจักรพรรดิบัดนี้คือเอาทรัพย์มาสร้างได้บัด
ครับผมโอ
จากเบิกทรัพย์ของเพิ่นมาสร้าง
้
ก็ทรัพย์ของบัดนี้ก็คือขอทรัพย์ของเจ้าแม่ตะเคียนทองในความฝันเนาะเพิ่นนี่เห็นเพิ่นจมน้ำจมท่าเพิ่นอยากขึ้นจากน้ำมิคีก็เลยว่าเฮ็ดวิธีใด
อืม ครับ
คอยถ้าบ่มีมิคีบ่มีทรัพย์มิคีเฮ็ดบ่ได้โยมแม่
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็เลยมาบอกผู้ขา บอกผู้ขาว่าให้เอาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นสิให้เองเพิ่นสิซอยเอง เพิ่นก็เลยให้ผู้ขาก่อนที่ผู้ขาสิไปเอาขึ้นนะ
ครับ
โอ้ย
04ตัวเดียว
โอ้04ตัวเดียว
ครับ 04
แม่นค่ะ
เลขแม่ตะเคียนนะครับ04ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
04 ตัวเดียวเด้อ
04นะครับไม่ใช่40นะฮะ
04
เออนั่น
เป็นเลขแม่ตะเคียน
จ้านี่ล่ะเพิ่นบอกไว้นะเมื่อวันที่23 ผู้ขาไปขึ้น
อืม
ก็เลยไปกลับไปอยู่
แล้วบัดนี้
สิออกมานี่
ครับผม
สิเริ่มสร้างวันที่เท่าใดก่อนแม่เริ่มสิเริ่ม
วันที่9ที่10พฤศจิกายนคือทำทีเดียวทำทีเดียวเสร็จเลยค่ะ
สองมื้อ
ครับผม
แม่นค่ะ
คือ 9กับ10
โอ้9 กับ10
แม่นค่ะเพราะว่าเฮ็ดให้เสร็จภายในไม่กี่วันเพราะว่า
คือ
ครับผม
ทีมนี่ต้องไปไกลเฮ็ดเจ้าของผู้ขาแล้วเพิ่นสิขึ้นเชียงใหม่เพิ่นว่าจังซั่นค่ะ
โอ
อื้ มครับผม
ครับผม
องค์ก็ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็คือสิกว้างพอประมาณที่เทพื้นไว้ก็ประมาณ10เมตร
ครับ
10เมตร
จ้ะคือองค์ใหญ่กว่านี้เด้อค่ะเด้อองค์ใหญ่กว่านี้องค์ใหญ่กว่านี้แล้วก็เครื่องสูงกว่า
ครับผม
อืม
นี้เพราะว่าเทียบฐานให้ยังไม่ถ่าไว้เพิ่น จ้ะเฉพาะองค์พระเพิ่นก็ให้
ครับผม
ครับผม
55,000บัดนี้เฮานี่สิเหลือเครื่องประดับ
55,000นี่ส่วนเครื่องประดับนี่ก็อีก50,000
50,000 ค่ะ
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ก็ตีไว้
แต่ว่า
ชั่วสิครบ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ยังขาดเครื่องประดับเนาะคุณแม่เนาะ
เครื่องประดับค่ะค่ะเครื่องประดับผู้ละเล็กผู้ละน้อยค่ะเพราะว่ามัน
ครับผม
เพิ่นต้องมาเฮ็ดปูนเฮ็ดเองนั่นเครื่องผู้ขาก็บ่เป็นเนาะ
ครับผม
ครับ
เครื่องประดับเพิ่นน่ะนะพระมหาจักรพรรดิทรงเครื่อง
ก
ครับผม
คำว่าทรงเครื่องนี่มันมีหลายอย่างนี่พ่อ
็
ครับ
พระมหาจักรพรรดิทรงเครื่องอันนี้ก็คือเฮ็ดตามนิมิตเจ้าของความฝันเจ้าของก็ทำมาได้บ่ได้อีหลี
ครับ
จ้ะ จังหวัดที่ผ่านมานี่ก็เจ้าก็ได้กันหลายหลายหลายอีหลีเด้
โอ้เขาเจ้าได้35หลายมางวดที่ผ่าน
ครับผม 35เลยบ่ครับผม
เขาเจ้าได้หลาย
มาแม่
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กลับตรง
โอ้
อืม
ๆแต่ว่าสามตัวที่ว่าเพิ่นขอมีขี้น่ะมันแต้มเดียวที่เพิ่นมาบอก
ตรงๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม
อืม งวดวันหนึ่งเลขแม่ได้มานี่ก็คือ 925แต้มเดียวตัวนี้เกือบระเบิดเลยตัวนี้
25 เพิ่นมาทายอยู่ได้ที่สองเพิ่นผัวเมียเพิ่นมาเอาเพิ่นมาถามอยู่
โอ้
แต่ว่าบัดนี้ไอ้สามหารมาทีหลัง
ครับผมโอ้
อืม
ก็เลยว่าไอ้เพิ่นมาทายก่อนสิแล้วนี่เพิ่นมาทีหลังก็เลยบ่ได้บอก
ครับ ครับ เอาแล้วงวดนี้สามตัวแม่ได้บ่
สามตัวมีขี้บ่มั่นใจเพราะว่าเจ้าแม่เพิ่นมาบอกตัวเดียวเพิ่นมาบอกแต่04ตัวเดียวแต่ใจผู้ขาบัดมักไอ้นี่ใจผู้ขาน่ะผู้ขาบัดมักหกเอา
ครับผม
อืม
เสี่ยวหกใส่บ่เพิ่นบ่เคยคิดเขาก็บอกบ่ได้เนาะเพราะเพิ่นบอกตัวเดียว
ครับผม
เพิ่นก็หกใส่เอาเจ็ดใส่ก็แล้วแต่มักจังซี่น่ะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วแต่จะเอาใส่ที่ครับผม
แล้วแต่เอาใส่
หกนี่สิเอาไว้ใส่ในตำแหน่งใดล่ะแม่
ก็ใส่หลักแรกนั่นแหละแต่ใจผู้ขา
หลักร้อยบ่
หลักร้อยครับผม
บ่คือใจมีขี้เนาะมีขี้ใจมีขี้มักเนาะนี่คือของผู้ขามักผู้ขามัก
ครับ
604หมายซี่นะคะ
โอ้
ครับผมโอ้
604แม่มัก 604 วันเถอะ
ก็อยู่ใส่หลักร้อยนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะก็บ่ฮู้ว่าหลักใดก็คือความคิดของเจ้าของ
อืม ครับผม
เพิ่นบอกตัวเดียว
ครับ เอาก็ลองเบิ่งกะเจียได้โชคได้ชัยเพิ่นก็สิได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
จ้ะแม่นค่ะ
แต่ว่าเว้าเพิ่นว่า หลายท่านหลายคนก็สนใจอยู่ดอกว่าเพิ่นว่าเครื่องประดับของพระมหาจักรพรรดินี่
จ้ะมันบ่ค่อยมีผู้ใดได้เฮ็ดเด้ค่ะ
แม่นบ่ใครมีผู้ใดได้เฮ็ดเด้แม่
บัดนี้ก็ว่าบุญบารมีบ่ฮอดผู้ขาคิดว่าโอ้ยก็บุญเจ้าของเบิด ก็ผู้ขาก็ปลื้มสุดๆนั่นน่ะค่ะ
ครับผม
เพราะว่านี่ไปนำความฝันไปนำนิมิต ก็
ครับ
บ่คิดว่าสิได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับผม ครับ
ครับผม
ก็บุญบารมีก็ได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปส่ำนั้นน่ะจ้ะ
ครับผม
ก็มีขี้ก็บ่มีหยังคือมีตรงนี้ว่าตอบไปทางใดเพิ่นก็เทพเพิ่นบอกเนาะ
ครับผม
เฮาก็บอกกล่าวเทพไทยเทวดาแล้วก็เพิ่นก็บอกให้บ้านให้พ้องให้เจ้า
ครับ
ให้บ้านเพิ่นโชคดีเพิ่นก็มาหาจังซี่นะคะ
ครับ
เพราะก็คืออยู่ตามอัตภาพนี่ล่ะ คือจังเห็นคือจังญาติคือจังโยมเห็นตั้งแต่คราวที่แล้วมานี่แหละศาลาก็บ่ได้แล้วหยังเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็ผู้ละเห็นบ่หลาย
มาบัดนี้
ครับผม
หลายสีก็ยามัน
ก็ปูฮอดกระเบื้องแล้วนะครับผม
ครับ
จ้ะ
มาบัดนี้ก็ปูกระเบื้องได้เครื่องนึงแล้ว
ปูกระเบื้องได้ครึ่งหนึงนะฮะ
ได้เครื่องนึงชั้นบนนะครับบ่แม่นเครื่องนึงเบิดศาลานะครับก็เฮ็ดตามจตุปัจจัยที่ได้มา
จะคนละกองสองกองคนละสีจังใดก็ยามันแต่ว่าขอว่าให้สุขใจที่ผู้
ครับ
ครับผมโอ
ให้และผู้รับ
ครับผม
จาก
้
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมโอนเข้ามาที่เพิ่นมาร่วมทั้งเลือดทั้งมาเห็น
ครับผม
มิชีก็เฮ็ดให้ เห็นเลยค่ะ
ครับผมโอ้ย
องค์พระนี่ก็เทปูนไม้นี่ก็เบ็ดเบิดเป็นหมื่นที่พ่อ
ครับ
เทปูนไปเนี่ยทรายหินก็ตั้งว่า3ตันเอ้ย3คิว4คิวเนี่ยปูน10
โอ้
ครับผม
20 เกือบ20ลูกอ่ะ
ครับ แต่ได้ตนแต่ฐานพระประธานนี่แหล้วบ่แล้วไปไสมาไสจักเที่ยเนาะ
วันนี้ อยาก ได้อย่างไรที่อยากได้สีนะคะอยากได้สีกับชาสีแล้วกับที่มีเครื่องประดับเพิ่นอีกได้พ่อ
บ่
ครับผมอืม
พระประธานใหญ่เฮาก็ได้ ก็
ครับ
ญาติให้โยมอธิษฐานเอาเห็นภาพเห็นหยังแล้วก็อธิษฐานเอาเพราะว่าเพิ่นก็เสียผู้ขาเสียเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เพราะมีขี้ขอหยังก็ได้ไม่ยอมพ่อ
ครับ
ครับผม
อืม
มีขี้ขอก็ได้แหมก็ว่าเสียของปู่เพิ่นก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ อีหลีผู้ขายอมรับอยู่
<laughs> เนาะ ลักษณะไอ้ พระพักตร์เพิ่นก็เป็นยิ้มนั่นล่ะว่าเนาะเดี๋ยวเบิ่งแล้วเป็นยิ้มๆเป็นอิ่มเป็นเอิบ
จ้ะ
เป็นยิ้ม
แต่ว่าที่ว่าสิเอาไปถวาย
คือเบิ่งเราเนาะ
บ้าน ดง อย่างน้อยอำเภอเพ็ญ ทีมเดียวกัน อันนี้ก็อธิษฐานอยู่มือนึงก็ได้เจ้าภาพ
ครับ อืม
เพิ่นก็ยอมรับว่าตกลงได้ ผู้ขาก็เลยว่าเฮ็ดบัดนี้มันมือสิไปมือฮื้อเนี่ยคือสิไปเบิ่งฐานมาให้เพิ่นเฮ็ดฐานไว้
ครับ
ครับผม
จ้ะก็
ครับ
ยอมรับเพิ่นอีหลีผู้ขาก็ได้จากว่ามีขี้บ่มีหยังมีขี้ก็ได้เฮ็ดได้สร้างตามที่ศรัทธาญาติโยมเห็นเนาะ
ครับ
ผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ละบาทสองบาทก็ได้เป็นหลังได้เป็น องค์เพิ่นขึ้นมาจังซี่นะคะ
ครับผม
แต่ความศักดิ์สิทธิ์ก็ มีจริง ตามที่เขาปรารถนา
ครับ
ญาติโยมก็เห็นแล้วก็มันเป็นแนวทาง เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาได้บอกนี่ดอกน้องโยมแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นแนวทางที่ว่าเทพไทยเทวดาเพิ่นบอกเฮา
ครับ เอาบัดนี้ สมมุติว่ามีผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากร่วมอยากสร้างนี่ต้องติดต่อคุณแม่ได้ทางใดน้อคุณแม่
ติดต่อจังได๋แม่ชีติดต่อโทรศัพท์ก็ยังบ่เป็น ก็แล้วจะฝากแม่ชีก็ฝากเนาะฝากกับโยมพ่อโยมแม่ที่มาค่ะถ้าโยมพ่อโยมแม่บ่เข้ามาผู้ข้าก็บ่มีโอกาส
ครับผม
ครับผม
ข้อหนึ่งแม่ชีบ่เล่นเฟซเล่นไลน์บ่ใช้โทรศัพท์บ่ค่อยบ่สิบ่นี่นะคะคืออยู่แบบ
ครับ
อืม
สมถะ
อืม
ครับผม
สิบ่สนใจเรื่องนี้อีหลี
ครับผม
มีคนบอกอยู่ว่าคือบ่เล่นเฟซเล่นไลน์บ่
ครับ
แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่เทพไทยเทวดาจะนำมา
ครับผม
คำว่าเทพไทยเทวดาของแม่ชีก็คือโยมพ่อโยมแม่ที่เขามาหาผู้ขาเนาะ อันนี้ก็คือเทวดา
สาธุ
ถ้าว่าเทวดาบ่นำมาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันเนาะ
ครับผม
บ่มีโอกาสที่ได้มาเจอกันบ่มีโอกาสที่ได้เสวนากัน
ครับ
อันนี้แม่ชีก็บอกเลยบอกผ่านทั้งโยมพ่อโยมแม่ที่มาหาผู้ขาทุกคน
ครับ
ถ้าอยากร่วมบุญร่วมกุศลก็ผ่านโยมพ่อโยมแม่มาก็ได้
ครับผม
หรือติดต่อโยมพ่อโยมแม่เลยโดยตรงว่าอยากสร้างร่วมกับแม่ชี
ครับ
หรือสิเป็นเบอร์โทรหรือสิเป็นในเฟซในไลน์
ครับ
ก็ให้ติดต่อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้ค่ะ
ทั้งหมายเลขบัญชีทั้ง คุณแม่มีบ่ครับหมายเลขบัญชี
เดี๋ยวหมายเลขบัญชีเนาะเพื่อ
ครับแปะไว้ข้าเจ้าผู้ใดอยากโอนตรงมาทั้งพี่นะครับผม
เพิ่นอยากสร้างเนาะเพื่อเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง อย่าเด้อโอ้ยไกลเข้าไปเรื่องละ
ครับผม ก็พ่อพี่น้องก็ สำหรับเลขนะครับแม่ชีลึกลับนะครับก็ได้04นะครับแม่ชีเองกับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมักหก มักหกส่วนตัวเพิ่นเป็นก็มักหกก็เลยสิมาเอาใส่กันก็สิเป็น604ครับ
กับท่านผู้ชม
สำหรับพ่อพี่น้องนะครับก็
ซึ่ง เลขเพิ่นไปเอาแม่ตะเคียนขึ้นเพิ่นก็ให้มา04ครับผมเลขแม่ตะเคียน แต่เลขที่เพิ่นมักหันก็คือเพิ่นจับใส่เพิ่นมัก6เพิ่นได้จัด6ใส่นะฮะ604ครับผม ส่วนเลขท่านผู้ชมที่มานั่งขอนะฮะ ได้084และ59ครับผมแต่ส่วนตัวเพิ่นที่แม่ชีเพิ่นมักหันก็คือ04หรือ604ครับผม ฉะนั้นแล้วท่านที่เข้ามาก็ให้พิจารณาในการรับชมวิเคราะห์กันดีๆนะครับ ถ้าชอบกระโดดซักใส่เลยนะครับเนาะก็ชอบ จัดไปถ้าไม่ชอบก็ขัดก็ผ่านนะครับผมถึงทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
ค่ะก็อย่างที่แม่ชีเพิ่นบอกมานะคะเนาะ ก็ เลขตัวเดียวค่ะแค่04แต่ถ้าแม่ชีเพิ่นมักก็06เด้อค่ะ ถ้า เพิ่นก็เลยเอามาร่วมกันเป็น604นะคะ ในจุดนี้แม่ชีเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดบุญร่วมสร้างนำมาค่ะฐานพระประธานก็ยังบ่ทำสำเร็จค่ะ ถ้า FC ท่านไหนที่ประสงค์ที่สิเฮ็ดบุญร่วมกับแม่ชีก็ ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไปนะคะ กับหมายเลขบัญชีที่ให้ไปในคลิปเนาะ จั่งใดก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่นเบิ่งหรือว่าสิติดต่อผ่านแอดมาก็ได้แอดสิเป็นสะพานบุญให้นะคะก็ลองเอาเลขที่แม่ชีเพิ่นให้นี่ไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิได้มาเฮ็ดบุญร่วมสร้างนำกันนะคะ แต่ถ้า FC ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะสิได้บ่พลาดช่องดีๆของพิมพ์พารวยนะคะสิได้มีกำลังแรงใจหาคลิปเด็ดๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนได้เป็นแนวทางนะคะ คลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปไปก่อน คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะคะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ